สวัสดีครับผมเซลนิวนะฮะแล้วก็พี่โสภานะครับ วันนี้ผมมีภารกิจมาสัมภาษณ์นะครับลูกค้าท่านหนึ่งเขาได้ออกรถกับทางศูนย์รถมือสองไป แล้วก็กลับมาซื้ออีกคันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์ดูนะครับว่าทำไมเขาถึงเลือกซื้อที่โตโต้คาร์นะครับ สวัสดีพี่โสภาอีกอีกครั้งนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับวันนี้พี่โสภาได้มาซื้อรถกับทางศูนย์รถมือสองไปเป็นคันที่สองแล้ว
ใช่ค่ะ
ไม่ทราบว่าคันแรกเนี่ยที่พี่ซื้อไปเนี่ยเป็นรถรุ่นอะไรแล้วก็ออกไปกี่ปีแล้ว
เป็นรุ่นแรกที่มาซื้อที่นี่ไปเป็นวีโก้สี่ประตูไปค่ะ ประมาณห้าปีแล้วค่ะ
ห้าปีแล้ว
ใช่ค่ะ
ก็คือพี่โสภาก็บอกว่าเขามาซื้อที่โตนี่แหละ ห้าปีที่แล้วเป็นรถวีโก้
ใช่ค่ะ
นะแล้วก็ผ่านเนี้ยระยะเวลาผ่านไปกลับมาซื้ออีกคันหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ครั้งนี้พี่โสภากลับมาซื้อเป็นรถรุ่นอะไรครับพี่
เป็น Vios สองพันสิบแปดค่ะ
ก็คือพี่โสภาก็บอกว่าเป็น Vios สองพันสิบแปดนะครับอ่า ผมถามหน่อยพี่โสภาทำไมพี่โสภาถึงเลือกที่โตแล้วกลับมาซื้อที่โตอ่ะพี่
เพราะว่า บริการดีนะคะ เร็วด้วยค่ะ
ครับผม
แล้วก็อย่างคันล่าสุดเนี่ย วันเนี้ย ทางไฟแนนซ์เพิ่งไปหาเราที่บริษัทเอง แล้วพอตอนบ่ายมาตอนเย็นมา ก็บอกว่ารถผ่านแล้วก็มารับรถได้เลยค่ะ
อื
ค่ะ
มครับก็คือพี่โสภา
วันเดียวรู้เรื่องค่ะ
อ๋อก็คือพี่โสภาบอกว่าเรื่องในการจัดไฟแนนซ์นะครับรวดเร็วทันใจนะครับวันเดียวรู้เรื่องเลยนะครับอ่าแล้วก็การบริการนะครับแล้วก็รถโสอ่า
ค่ะ
คุณภาพของรถนะครับพี่โสภาพี่รู้พี่โสภาเนี่ยรู้จักโตโต้คาร์จากสื่อออนไลน์ไหนครับ
ค่ะ ตอนนั้นคันแรกดูจาก YouTube ค่ะ
ดูจากดูจากใน YouTube มาครับผม
YouTube ใช่ค่ะ แล้วก็ลองเข้ามาดูก็ก็ได้ค่ะ ก็ได้แล้วก็รวดเร็วเหมือนกันใช่ค่ะ
รวดเร็วทันใจ นะครับพี่โสภา
ก็เลยกลับมาซื้ออีกคันหนึ่งค่ะ
ครับผมวันนี้ผมต้องขอบคุณพี่โสภามากเลยครับกับที่กลับมาซื้อคันที่สองนะครับพี่โสภา
ค่ะ ค่ะ
แล้ว ผมเนี่ยอยากได้พี่โสภา เป็นฐานลูกค้าเก่าอีกจะให้พี่โสภากลับมาซื้อคันที่สามคันที่สี่เนี่ย ผมต้องปรับปรุงแก้ไขยังไงบ้างพี่โสภาหรือว่าอยากทำอย่างนี้ให้มันดีๆขึ้นไปอะไรเงี้ย ผมอยากทำความรู้สึกของพี่อธิบายได้เลยครับพี่
หนูว่าเซลล์สำหรับสำหรับเซลล์นะว่าเขาก็โอเคอยู่แล้วนะเขาก็บริการดีอยู่แล้วนะเออก็
ครับผม
ก็ไม่ต้องมีอะไรปรับปรุงนะก็ไฟแนนซ์ก็ผ่านง่ายดีอะค่ะ
ครับ
วันเดียวรู้เรื่องเลยค่ะ
มันรู้เรื่องเลยนะ
คือไม่คือไม่ถึงวันด้วยซ้ำ
<laughs> นี่ฟังจากปากลูกค้าโดยตรงนะครับ
ไม่ถึงวันด้วยซ้ำ ไม่ถึงวันด้วยซ้ำรู้เรื่องเลยค่ะรู้ความรวดเร็วค่ะ
ครับไฟแนนซ์เรารวดเร็ว ครับผมแล้วก็พี่โสภาอย่างสุดท้ายแล้วทางทางโตโต้คาร์เนี่ยจะมีการประเมินด้วย
ค่ะ
ว่าผมเนี่ยจะผ่านในสายตาพี่หรือเปล่าตามสโลแกนที่ทางโตโต้คาร์เขาวางไว้ก็คือโตโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจ
ค่ะ
จะผ่านในสายตาพี่ไหมถ้าหากผ่านในสายตาพี่โสภาเนี่ย ยกไลค์หน่อยแต่ถ้า พี่โสภาคิดว่ายังให้แก้ไขปรับปรุงอยู่ก็นั่งนิ่งๆเฉยๆนะครับผมอ่า
ค่ะ โอเค
ผู้ชมทางบ้านที่ดูอยู่นะฮะเดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมผมนะครับว่าพี่โสภาเนี่ยจะยกไลค์ให้ ศูนย์หนึ่งสองโตขาหรือเปล่านะครับผมจะให้สัญญาณนะหนึ่งสองสาม
ค่ะ
พี่โสภาเขายกนะครับ
ค่ะ
หนึ่ง สอง สามครับ โอเคขอบคุณมากเลยครับพี่โสภาครับแล้วก็สำหรับวันนี้พี่โสภาได้มารับรถกับทาง ศูนย์มือสองโตโต้คาร์ก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับพี่แล้วก็ได้รถไปขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายของแข็งแรงแล้วก็ครอบครัวของพี่โสภาเนี่ย สุขภาพร่างกายแข็งแรงเหมือนกันนะครับแล้วก็ธุรธุรกิจหน้าที่การงานขอให้ รุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปนะครับพี่ครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วก็ผมเซลนิวนะฮะแล้วก็คุณพี่โสภาวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่า